เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันว่าพี่ถังกรุ๊ปเลือดอะไรอย่าเพิ่ง
เราว่าโอ
B
ยัง
B
โอ
เพราะว่าอี B
B
O B
ไม่ B ก็ A
อ่ะเจ้าชู้มากเลยนะ
เราว่าพี่ถัง B
เราว่า B
B
อย่าเพิ่ง
โอ
ฟันธง B
ไม่ B O
ไม่ B ก็ A
B O
B O ผสม
อ่ะพี่ถังเฉลยดิ
O แต่ O O ป่ะ
เราว่าโอ
แต่ O
เฮ้ย
B
โอไม่เจ้าชู้โอไม่เจ้าชู้รักเดียวใจเดียว
พี่ถัง B ชัว
โอเจ้าชู้
โอ
โอ โอ
ใครบอกว่าโอเจ้าชู้
โอเจ้าชู้นะแต่เจ้าชู้
โอรักเดียวใจเดียวแต่ B
เขาเจ้าชู้นะ
โออะ
พอเจอคนนั้นเขาจะรักคนนั้น
เวลาที่ไม่มีแฟน โอเจ้าชู้เวลาที่ไม่มีแฟนคุยได้
ใช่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 
แต่ถ้ามีแฟนแล้วจะรักแฟนคนเดียว
ใช่ใช่
ก็เป็น A ก็เป็นหมดอ่ะทุกคน
แต่น้องอะถึงไม่มีแฟน
พี่ไม่เป็นพี่ไม่เป็น
เหินฟ้ากรุ๊ปเลย
บี บี บี
บี
นางเคยบอก
ไม่ก็บีนั่นแหละ
บีไอแนนกรุ๊ปโอ
โอบีอีกแล้วโอบีแล้ว
โอบี
ผู้ชายกรุ๊ปบีชอบหลอกเจ้าชู้
แต่พ่อ
ดูหน้า
กรุ๊ปโอจริงเหรอ
ป้าก็มี
จะมาโกหกทำไม
จริงมากพี่ถังหน้ากันเนี่ยพี่ถังพอโกนปุ๊บวิ้งมาเลย
วิ้งเลยเอาโกวันนี้
พี่ต้น
หน้าขาวมากหน้าขาวจริง
ไอแนนไงกรุ๊ปโอ
ผู้หญิงกรุ๊ปบีเป็นไงวะ ไม่เจ้าชู้หรอ
ผู้ชายกรุ๊ปบีเจ้าชู้
แต่กรุ๊ปอะไร
ผู้หญิง
โอ
ชอบเพอเจอร์
จะไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ใช่
เขาต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้พอไม่ก็งอนขี้งอนมากคุณบี
น้อยใจ
กรุ๊ปโอก็ขี้งอนเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยอย่างเงี้ยต้องขี้งอน
หวาน
แต่ไม่แสดง
แน่ๆกรุ๊ปอะไรนะบี
แสดงออกนะบางทีอ่ะ
เจ้าชู้
กรุ๊ปโอจะแบบดูแบบ
ไม่เจ้าชู้
โอ้ยถ้าบอกไม่แสดงออกนะดูอีสองคนนี้เนี่ยโอ้ชัดเจน
เดี๋ยวถีบเลย
กูว่ากูโอ
โอ้ย
นี่กรุ๊ปเออะติด
ติดแตก
เป็นตัวของตัวเอง
ไม่มีใครพูดถึง A B บ้างเลยเหรอ
ไปไหน
ฉันว่าฉันเริ่มเป็นมากเกินไปแล้ว
AB หายากมีใคร AB
AB normal ป่ะ AB ทำไม
แตกแยกจากเพื่อนน่ากลัวอีกนะให้เบลกรุ๊ปด้วยเหรอ
อะไรคือการพูดถึงน้องในทางที่ดีตลอดเวลา
พี่เตอร์กูอะไรนี่ถังเก็บถุงมือ
อยู่แล้วเรื่องเตอร์อ่ะ
ออดิชั่นอ่ะ
กรุ๊ปบีอ่ะชอบหวั่นไหวง่าย
ใช่
นี่เขาไม่รู้เรื่องเลยบอกเขาเก็บถุงมือปิม
อะไร
เอ้ยจริงเหรอเน่เน่
ตอนนั้นไง
กรุ๊ปบีที่หวั่นไหว
ที่พี่ถังเก็บถุงมือไอ้ปิมตอนเวิร์กช็อป
หวั่นไหวมาก
ยอมรับ
ถุงมือที่มันเต้นเนี่ย
เอ้าพี่จะเก็บไว้ทำไม
ยอมรับเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันลืมไว้แล้วเก็บมาคืนมัน
นิดนึงก็แบบใช่จ้า
อ๋อ
ถุงมือสีแดง
เบาๆจ้าไม่เบาไปเยอะเลย
อะไรหวั่นไหว
แล้วก็จะเวิร์
หวั่นไหวใครหวั่นไหว
กรุ๊ปบี
หวั่นไหวไม่หมดอ่ะ
เหลืออยู่สองอัน
มันทำดีนิดนึงก็ไปแล้ว
พี่บอกว่าน้องๆลืมอะไรทักอย่างใช่ป่ะ
ใช่
หน้าขาวมากจริงเลย
คิ้วก็ขาวไปด้วยนะ
ใช่
คืออันนี้
ออกคิ้วนี่รู้เรื่อง
คิ้วเทามาเชียว
แบบ อาบน้ำไง
อาบแล้วเหรอ
กรุ๊ปบี Hongyok กรุ๊ปบี
เวอร์
ทำไมไม่มีใครกรุ๊ป A เป็นเพื่อนฉันเลยอ่ะ พี่บีมบ้านกรุ๊ป A
ไม่น่าใช่อ่ะ
บีมกรุ๊ปบี
ดูก็รู้เลย ไอ้ตองกรุ๊ปบี
ใช่ป่ะ
น่เห็นไหม
บีมก็กรุ๊ปบีใช่ไหม
กรุ๊ปบี
A B เหรอ
นั่น
ปะล่ะ
ผู้ชายกรุ๊ปบีมันมีดิ มันมีหนังเกาหลีอะไรวะ
หลากหลาย ผู้ชาย
พี่เบนกรุ๊ปแหละ
มันเกี่ยวจริงเหรอ
เกี่ยว ผู้ชายมีแต่โซน
กรุ๊ป A ว่ะ
ผู้ชายฉันเคยดูแก
ไม่ก็ A O กับ A
หนังเรื่องรักละรักร้ายร้าย
ใกล้ๆ
กับผู้ชายกรุ๊ปบีอ่ะเริ่มแรกมาโยนกระเป๋าผู้หญิงลงรถเลยจ้ะบ้าเลิกกัน
เออใช่ใช่
ผู้ชายกรุ๊ปบีเลวอ่ะ
ผู้ชายกรุ๊ปบีไม่เจ้าชู้ไปเลยก็แบบ
ก็ดีไปเลย
ก็ดีแบบแสนดี
ก็จริงอ่ะ
แต่ผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไอเทนกรุ๊ปอะไร
อันนี้พี่ช่วยไม่ได้นะเว้ย
กรุ๊ปโอมั้งโอ
A B เปล่า A หรือว่า A
เออ คิดว่า A อ่ะ พี่เบนก็คิดว่า A
พี่เป็นกรุ๊ปโอเปล่า
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอคนเลือดกรุ๊ปเอใช่ป่ะพี่แบบเป็นคนแรก
จริงปะ
ในชีวิตเต้ย จริง
ฉันเจอครบทุกกรุ๊ปอะ
เจอหมดไม่เคยเจอคนเลือดกรุ๊ปเอ
เจอแต่ A B ชีวิต
แต่ไม่ได้ถามหรือเปล่า
มั้งเนี่ยเป็นคนแรกที่เรารู้ว่ามีเลือดกรุ๊ปเอด้วย
แกเคยเห็นเรื่องกรุ๊ป ABO ปะ
บาย